ใครไม่หมีอีนางตัวดีขอชุดหมีก่อนแล้วค่ะคอนนิจิวะค่ะ
ค่ะ
ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาคุณแม่ลูกสองที่ไม่ได้อยู่เดือนอยู่ไฟแบบอีฉันปรับตัวบ่ทันค่ะ
มา
ใครเคยเป็นเหมือนกันไหมที่ก่อนนอน
ค่ะ
plan ไว้ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรตั้งเป้าหมายไว้แล้วพรุ่งนี้จะต้องได้ทำกินจริงหลังเลิกงานวันนี้อีฉันก็ตรงดิ่งไปร้านเวียดนาม
กิน จริง ซึ่ง
ตอนนี้ร้านเวียดนามแถวบ้านมันปิดตัวไปแล้วก็เลยต้องถ่อสังขารหลังเลิกงานไปถึงในตัวเมือง
ก็ นั่งรถไฟไป สามสี่ สถานีเพื่อไปซื้ออีนางมะละกอแล้วก็ผักๆเมื่อคืนก่อนนอนท่องไว้แล้วไงว่าพรุ่งนี้ฉันจะกินส้มตำแต่มะม่วงลูกนี้กลับแย่งซีนไปจ้าอากาศในญี่ปุ่นช่วงนี้กำลังจะเข้าฤดูหนาวแล้วบ้านปันฝนตกมาเกือบอาทิตย์แล้ววันนี้น่าจะตกวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วพรุ่งนี้อากาศแจ่มใสบอกเลยว่าจะเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแผนท่องเที่ยวแคมปิ้งคาเฟ่โอ้โหเยอะแยะมากมายอีฉันกับสามีและผองเพื่อนอยู่ตอนแรกว่าจะตำส้มตำมะละกอกินแต่ไปเจออีมะม่วงตัวนี้มันเปรี้ยวปากก็เลยขออนุญาตแซงคิวก่อนเลยคนอื่นตำมะม่วงยังไงไม่รู้แต่ว่าปันตำแบบใส่พริกป่นเข้าไปจุกๆแล้วก็ตามด้วยผงปรุงและก็โรยอายิโนโมโตะของเราใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยและที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้าเลียมือของโปรดของเราข้ามพี่กะปิไปนิดนึงใส่เพื่อความนัวค่ะหอมๆไปเลยตามด้วยผักชีใบเลื่อยแล้วก็หอมแดงไม่รู้แหละตำมะม่วงคนอื่นเป็นยังไงแต่ตำมะม่วงของฉันเป็นแบบคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตามมาด้วยมะม่วงที่เราขูดไว้เรียบร้อยแล้วมะม่วงลูกนี้มีความเปรี้ยวนิดๆอมหวานหน่อยๆจากนั้นก็คลุกเคล้าตำให้เข้ากันเลยจ้าในเมื่อมะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วเรามันสายแซ่บไงเธอก็ต้องบีบมะนาวลงไปอีกนิดเพิ่มความแซ่บเปรี้ยวจี๊ดถึงใจไปเลยใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้ะเสิร์ฟให้ใครก็เสิร์ฟให้ตัวเองนี่แหละเราไม่ได้กินกันเล่นๆเด้อเรากินกับน้ำเก๊กฮวยบูดจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับอาหารมื้อเย็นในวันนี้ถามว่าแล้วอาหารมื้อค่ำของป้าป่าละอีนางตัวดีไม่ต้องห่วงค่ะเพราะใหญ่เขามีของเขาอยู่แล้วอีนางตัวดีเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นที่ไม่ต้องทำอาหารให้สามีทานนะสามีบอกว่าคุณไม่ต้องลำบากทำอาหารให้ผมทานหรอกเดี๋ยวผมหาทานเองได้ห่วงฉันลำบากหรือฉันทำไม่อร่อยเอาดีๆอีนางตัวดีคนนี้สามารถปรับตัวเข้ากับทุกอย่างสามารถพัฒนาตัวเองได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องทำอาหารจริงๆไม่ใช่ไม่พยายามฉันพยายามอย่างสุดความสามารถของฉันแล้วทำตามสูตรเป๊ะๆแต่ออกมาไม่เหมือนเขาแล้วเวลาทำแล้วมันหน้าตาไม่เหมือนเขารสชาติไม่เหมือนเขาฉันสงสารป้าป่าเธอแกคงรู้สึกไม่อร่อยแหละแต่แกก็แบบให้กำลังใจเราตามภาษาคนญี่ปุ่นทำเสร็จก็มานั่งดื่มนั่งกินรอป้าป่านี่แหละค่ะชีวิตแต่ละวันของอีนางตัวดีเห็นใส่ชุดหมีนี่ไม่ได้เวอร์นะเธอคนที่ไม่ได้อยู่เดือนอยู่ไฟจะเข้าใจสิ่งนี้เวลาอากาศมันเปลี่ยนกระทันหันมือชาเท้าชาเย็นไปถึงกระดูกมันโคตรจะทรมานเลยแกหลังจากนี้ก็จะเห็นชุดนี้ตลอดไปยาวๆไปถึงเดือนมีนาเลยจ้า
เมื่อ ตำ อากาศ แถว ค่ะ บอก แผน รอย ค่ะ ก็ ค่ะ นี้ รส เรา ข้าม ใส่ ตาม ไม่ นี้ แล้ว จาก เพิ่ม ตัก เรา เสร็จ ถาม ไม่ แล้ว นะคะ เดี๋ยว ห่วง สั่ง ยก ไม่ ทำ แล้ว แก ทำ นี่ ที่ คน เว มือ มัน หลัง ยาว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคอมเมนต์ทักทายกันได้ด้วยคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยเด้อบ๊ายบาย
คอม คลิป